ฝีมือใคร ก็ <coughs> อย่างที่เราเคยบอกเนาะว่าถ้าเห็นน้องอึอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเก็บเลยเนาะ <laughs> พยายามอย่าทิ้งเอาไว้เพราะว่าเราว่าเขาอึเมื่อคืนแล้วเหมือนแบบเป็นช่วงที่เราหลับไปแล้วแหละ พอตื่นเช้ามาก็เลยแบบเละเทะแบบนี้ ซึ่งวันนี้เราเหนื่อยมาก <laughs> โอเคแต่ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้ก็จะยิ่งสกปรกเนาะ งั้นมาทำความสะอาดตู้ของน้องกัน คือ สกปรกมาก โอ้ ก็สำหรับซาวครีมนะครับเราก็จะไม่แช่น้ำเขาเนาะเพราะว่าเขา แช่ในถ้วยน้ำเขาแล้ว โอเคก็แช่แค่โทฟูแล้วกันเพราะว่าตัวสกปรกมาก วันเนี้ยเป็นวันอาทิตย์นะแล้วก็ ถึงเวลาแบบครบ1อาทิตย์ที่เราต้องให้อาหารเขา เขาก็เลยคงเซ็งๆมั้งว่าแบบ จับเขามาใส่กล่องแล้วไม่ยอมให้อาหารสักที โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ ทำความสะอาดให้เสร็จก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาให้อาหารเขากันดีกว่า โอเค กลับสู่สภาวะปกติ โอเค ขอเช็ดอีกนิดนึง มองกล้องหน่อย อ๋อ คงหิวเต็มที่แล้วแหละ เดี๋ยวมาให้อาหารน้องกันนะ เอาเลย คนนี้ล่ะ มาครับ กินเลย กินเลย <laughs> วันนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่กินหรอ ไม่กินจริงหรอ วันนี้รับบท คุณชายเรื่องมากหนึ่งวัน ต้องลงไปกินในตู้เขาด้วย ไม่ยอมกินในกล่องงง โอเคครับ ก็ เด็กๆก็อิ่มกันแล้ว คนนู้นกำลังเขมือบอยู่ แล้วก็ ที่อยู่ของเด็กๆก็สะอาดเอี่ยมอ่อง ก็เสร็จภารกิจเราแล้ววันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ คุณชายเรื่องมาก